สวัสดีเจ้า วันนี้จะมาทำตำไข่มดแดงเจ้า ใส่หยวกเนาะ มดแดงมดส้มเนาะ เต้งงามๆเลยนะเจ้า ป้าได้ไปซิหลังบ้านเนาะเจ้า ได้หมอกพอกิ๋นเนาะเจ้าเนาะ ใส่หยวกนะเจ้า หยวกกล้วยเนาะ ใส่ใบมะกรูดตวยนะเจ้า ทีนี้เฮามาดูเครื่องพริกตี้จะตำไข่มดแดงนะเจ้า ก็มีพริกแห้งนะเจ้า ป้าได้เอาไปผิงไฟเนาะ หอมๆเลยนะเจ้า มีกระเทียม มีเกลือ หอมแดง แล้วก็ข่านะเจ้า ก็มีปลาร้าสับ แล้วป้าเอาไปหมกใบตองนะเจ้า เพื่อนๆจะใส่เป๋นปลาร้าสับตี้สดก็ได้นะเจ้า ทีนี้เฮาไปโขลกพริกกั๋นก่อนเจ้า เอาทุกอย่างลงไปโขลกกั๋นนะเจ้า ไปตำก่อนเนาะ ตำพริกพอแหลกแล้วนะเจ้า ก็เอาเนี่ยเจ้า ปลาร้าหมกเนี่ยเนาะ ปลาร้าหมก สับละเอียดนะเจ้า ลงไปโขลกกับพริกเนาะ แล้วก็เติมผงชูรสลงไปนิดหน่อยนะเจ้า โขลกพริกพอแหลกแล้วนะเจ้า พักไว้ตรงนี้ก่อนเนาะเจ้า ทีนี้เฮาไปซอยหยวกกั๋นก่อนเจ้า ซอยหยวกแล้ว เอาใยออกแล้วเนาะ ล้างทำความสะอาด ก็ได้ประมาณนี้นะเจ้า ทีนี้เฮามาใส่ในครกนี่เลยนะเจ้า เฮาไปตำเนาะ ตำหยวกหื้อแหลกนะเจ้า ตำหยวกเข้ากับพริกดีแล้วนะเจ้า ทีนี้ก็เอานะเจ้า ไข่มดแดงเนาะ ลงไปตำกับพริกกับหยวกนี่เลยเนาะเจ้า น่ากิ๋นขนาดเจ้า คลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋นนะเจ้า ทีนี้ชิมก่อนนะเจ้า ก่อนตี้จะใส่ผักเนาะ อร่อยเจ้า ลำๆ นะเจ้า กับข้าวบ้านๆ แต่ลำเนาะ ทีนี้เอาใบมะกรูดซอยนะเจ้า ใส่ไปเลยเนาะ เจ้า ใส่ไปอีกนิด เจ้า น่ากิ๋นมากๆ เลย ทีนี้เฮาไปตักใส่ถ้วยกั๋นนะเจ้า ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ ก็ได้หน้าต๋าประมาณนี้นะเจ้า ตำไข่มดแดงใส่หยวกนะเจ้า สูตรทางภาคเหนือนะเจ้า ก็กิ๋นกับผักกระถินสดๆ นะเจ้า มีถั่วฝักยาวแล้วก็ยอดมะม่วงนะเจ้า มาเจ้าเพื่อนๆ มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า ก็ขอขอบคุณนะเจ้า ตี้เข้ามาชมเนาะ ฝากกดไลก์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ป้านอมทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปนะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้า สวัสดีเจ้า